คือ leader เนี่ยคือ lead คนและองค์กรเนี่ยประกอบไปด้วยคน แน่นอนยุคหน้ามันก็จะมีแบบประกอบไปด้วยคนกับ AI agent แต่สุดท้ายเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยองค์กรมันคือคน และลูกค้าของคุณก็คือคน
ครับ
นะครับนะถ้าคุณต้องการดูแลลูกค้าของคุณดี คุณต้องดูแลคนของคุณดี ดังนั้นนะคนผมว่ามันคือ primary responsibility ของ leader นะครับนะดังนั้น leadership เนี่ยพี่ว่ามันถูก define โดยอะไรคุณภาพของ leadership ของคุณในการที่คุณดูแลคนของคุณนะครับนะ
ครับ
คุณ inspire เขาไหมนะครับคุณ motivate เขาไหมคุณ energize เขาไหมคุณสามารถให้ direction เขาได้ไหมคุณ enable เขาไหมคุณกำจัดอุปสรรคในการทำงานของเขาได้ไหมผมว่านั่นแหละคือ primary responsibility ของ leader นะครับแล้วผมว่า leadership เนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งหรือคน leadership เป็นสิ่งที่คุณต้อง earn นะครับนะและผมว่ามันเป็นคล้ายๆคล้ายๆ Netflix อ่ะคุณต้องต่อ subscription ตลอด leadership เนี่ยมันมีคือผมก็คิดว่ามันแล้วแต่เนาะแต่ผมคิดว่าคุณคิดง่ายๆก็ได้ คิดว่า leadership เนี่ยคุณต้อง earn และคุณต้อง earn มันทุกๆ ปีนะครับคุณต้อง renew license to lead เนี่ยทุกๆ ปีนะครับนะและคนที่มอบ license นั้นไม่ใช่ใครอื่นนะครับคือคนของคุณนั่นเองเขามอบใบอนุญาตในการ lead ให้คุณหรือเปล่า leadership เนี่ยมันมาจากการที่คนเนี่ยยกคุณขึ้นไปนะครับนะแล้วการที่คนอื่นยกคุณขึ้นไป
ครับ
เพื่อให้คุณเนี่ยครับนะจูงทุกคนไปข้างหน้าต่อไป ดังนั้นนะผมเชื่อเรื่องของโมเดลของ servant leadership คือ leader ที่ serve a purpose that is much bigger than just making money แล้วก็ leader ที่บอกว่าคือ serve the whole organization ดังนั้น leadership เนี่ย servant leadership คือเรื่องตรงนั้น